โอ้ผู้ใดเนาะคือนั่งก็ยืนค้ำเดียว เล็กแงก มายังครับคุณพ่อครับนี่
มาจกสาครับ
ไว้จกได้อยู่ว่าซา เอาถามตรงๆเลยเฮ็ดหยังครับนี่ ขุดสระ
จกสาปลูกการเกษตร
บุย อายุเท่าไหร่คือสิมาเฮ็ดการเกษตร
เจ็ดสิบปีแล้วให้ลูกให้ลูกสานต่อ
โอ้ ให้ลูกสานต่อคุณพ่อซื้อมาหยังเนาะครับ
พ่อน้อย
พ่อน้อยบ้านไหน
มันต้องแจ้ง
โอ้ครับตำบลเราน้อย
ตำบลเราน้อย
<coughs> ขอไปครับ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลง โอ้หน่วยใหญ่ครับมันว่าคุณพ่อเนี่ย
เป็นว่าไงแล้ว
เอาสี่เบิ่งกันน่ะเป็นตะแล้วไว้บ่เนี่ย
โอ้บ่แล้วดอกถ้าหนีไปหาคำก็บ่แล้ว
เออ บ่แล้วเป็นหยังขอว่าได้ขุดแล้ว
เออขอตะวันขึ้นแล้ว
ถือใจว่ารถ มาจกให้เนี่ย
ถือใจ
มันเป็นงานของอ่าว่าไปรวด
เป็นงานของของหลวง หลวงซอยประชาชน
อ๋อ ครับ มาปีนี้ถึงคิวข่อยแล้ว
เออปีนี้ถึงคิว ปีกายเป็นคิวอยู่นั่น
เออ ปีกายมันชิวข้างกัน
เออ
หน้าทวงนั่นครับสาเต็มเดี๋ยวผมไปทายให้เบิ่ง
เออ
อืม
เออ น้ำเรียบร้อยเนาะ
บ่ปลูกอ้อยแม่นบ่
ว่าปลูกไว้
ทำการเกษตรเกี่ยวกับบ่อนี่ได้เฮ็ดหยังเมื่อมีน้ำมีมีหยังเต็มสาแล้ว
มีน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาแน่ปลูกกันผัก
เอาย่างไป
ปลูกผักไปขายตลาด
เออเฮ็ดแบบพอเพียง
เฮ็ดแบบพอเพียง
อืมหน่วย
ปลูกบักแค่ปลูก กล้วยปลูก
เออ
แนวขายได้ทุกทุกอย่าง
ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากับข้าวกับน้ำ
แม่น
บ่ต้องซื้อต้องหาหลาย
เออบ่ต้องซื้อต้องหาหลายเพราะเอาเอาผักเฮา
เอาย่างมา เอา มาบ้านพี่ย่างมาพี่
ไปใช้อีกอ่ะ โอ้ยูทูบ
เออ มาสองคนเลยกับคุณแม่
มาไหม
พี่มาบ่อยู่หันละคุณแม่อยู่หันละ
เราย่างเราย่างบ่ได้
เอ อย่างย่างยาก ย่างยากมายากไปยาก สวัสดีครับ นี่คุณแม่เพิ่นก็เป็น อัน เป็นภรรยาบ่
เออ
แม่น
อะไรยะ
ภรรยา
อืมภรรยาเด้อคุณแม่เด้อโอ้โชคดีตัวมื้อนี่ได้รถมาจกสาเนาะ
อืม
เออ
ดี
ดีใจหลาย
เออ
โอ้ดี
<coughs> เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งต่อไปล่ะพี่น้องเนาะ
เออ
อืม
ให้ลูกให้หลานพอเฮ็ดบ่ได้ก็ลูกหลานก็สานต่อ
แม่น นี่ หน้าคุณแม่ล่ะเนี่ย
ปลูกผักปลูกหญ้า
แม่นเบิดเลย
ปลูกแนวขาย
เอาพี่นาบ่าวมัดสิมาทายทำต่อว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้อพี่น้อง
เออให้มันมันให้มันมีแนวปลูกเด้อ
ปลูก เออ เอาขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อ ปลูกผักปลูกมีเนาะผักมีซีไฟ
เออปลูกผักปลูกกล้วยปลูก
เออ
ไว้ไข่แนวได้ขาย
อาสิมานอนเฝ้าเด้อบัดเนี่ย
เออเดี๋ยวมานอนเฝ้า
เออนอนเฝ้า
คนสิรัก
กับบ่ไกลบ้านปานใดจักกิโลละคุณพ่อประมาณ
สองสองโล
สองโล
จากหันมา
บ่ไกล
เออสองกิโลกว่า
เออ ก็กลัวละสองโลพวกนั้นหลักกิโลอยู่
อ่ะ
นั่นเถียงหนึงเพิ่นก็นอนแล้วอยู่นั่น
ไหน เออเห็นคุณแม่นอนนอนเฝ้าอยู่หั่น ขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับผม
เออ
เออหลายปีผ่านไปเดี๋ยวผมมันก็จะมาถ่ายทำให้อีกดอก
โอ้ยูทูบ
ครับว่าเฮ็ดอีหยังแหน่ ระดับความลึกได้แล้วพี่น้องนี่ อยู่ประมาณถ้าไม่ได้ก็จะมาเก็บเก็บงานด้านขอบ ก็คือลึกแล้วครับ หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตร อยู่ประมาณสามเมตรพี่น้อง อ่า ระดับได้แล้วครับพี่น้อง สวยเลย ดินดานพี่น้องครับเลยชั้นหินไป ดินเหนียวผ่านไปแล้ว คือ เป็นดินตับม้าเลยพี่น้องนี่ ก้อนโคโลเคเล่นะครับ อืม ต้องเก็บเก็บก่อนนะครับไม่ต้องกลับมาเก็บอีก อ่ากดลงไป เออแรงกดดีครับ ปั๊มรุ่นใหม่นี่แรงครับ ตัวซูเปอร์พี่น้องนี่ พัฒนาเรื่องเรื่องปั๊มนะครับ ทำงานเร็วนะพี่น้องครับ เจ้าซานี่ S Y สองหนึ่งห้า C ขอบคุณสำหรับการรับชม บ่าวมัสพาเพลินครับ งานขุดสระครับพี่น้อง อ๋อทำงานได้ดี คนขับนี่ฝีมือไหม นี่ครับ สิบห้านาทีผ่านไปพี่น้องเร็วมากเลย พูดผิดพูดไม่ถูกอกถูกใจอย่างไร ขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้องครับ ยังไม่ถึงชั่วโมงนะพี่น้อง เร็ว เร็วเร็วมาก เจอกันคราวหน้าครับ เอาหน้าหน้าขอบก่อน ดินชุ่มดีเลย ไม่ออกน้ำครับแต่ดินชุ่ม แรงกด ได้ที่ยืนแล้วครับพี่น้องนี่ อ่ะ ฟังเสียงเพราะๆเจ้าซานี่ อู้ อู้ เออ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม มาไม่ทันเจ็บงาน ขุดกลางคืนพี่น้อง พอดี น้องเขานัดสองโมงเช้านี้ เสร็จหมดเลยนะครับจัดการโพนสามโพนนะครับ โน่นนะ ออกไปแล้วนะครับ เอาเรียบร้อยไปนะครับของ ตรงจุดนี้พี่น้องครับ แล้วไปแล้วพี่น้อง คือเขา คูดให้เสร็จครั้งเดียวเลย ไม่ไม่เดินรถรอบอีก นี่ครับ ก็ งานออกมาสวยพี่น้องครับ บัวสวยมากเลย ดินค่อนข้างขุดง่ายครับพี่น้อง มีน้ำออกเลยนะหลังขุดพี่น้องครับ โอ้ย นี่ครับ น้ำนี่ต่างจังหวัดกินได้นะคุณผู้ชมดูดิ ใสกลิ้งเลย นี่ครับ ไม่มีทางลงให้ให้คนลงไปนิดนึงเนาะ ลงยากครับ ทำทางลงบันไดสัก สักหน่อยให้เจ้าของเขาได้ลงไปอาบน้ำตักน้ำ ดูเหมือนงานเพิ่งเสร็จไปประมาณ หกโมงกว่าๆ อ่าไม่เป็นไรครับเห็นพี่เขาไปจอดทำอีกอีกอีกนาทุ่งหนึ่ง ตามไปดูครับว่า ใช้สระขนาดไหน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องนะ ก็มีตอนขุดเดี๋ยวผมมาตัดต่อให้ดู แล้วก็เจ้าของไร่นาด้วย น้องเขาก็เอา จัดการโพนไป เนี่ยโพนปวกจอมปลวก แล้วก็ตอไม้ออกสะเกียงเลย ไปดูอีกบ่อหนึ่งครับพี่น้องครับ